วันนี้เคทมิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมเป็นตัวอย่างที่แท้จริงของคู่รัก อย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างพวกเขาก็ไม่ได้สดใสเสมอไป ก่อนที่จะมาเป็นพ่อแม่ที่มีความสุขของจอร์จ ชาร์ลอตและหลุยพวกเขาได้ผ่านวิกฤตต่างๆเหมือนกับในฤดูร้อนปี สองพันสี่ ที่พวกเขาเลิกกัน การแยกจากกันซึ่งทำให้เจ้าหญิงแห่งเวลส์อยู่ในสภาพที่แปลกประหลาดตามรายงานของ Vanity Fair เคท มิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมยังไม่ได้แต่งงานกันในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์เคที่ นิโคลได้อุทิศบทความยาวเกี่ยวกับวัยหนุ่มสาวของทั้งคู่ในคอลัมน์ของ Vanity Fair เราเรียนรู้เป็นพิเศษว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้สดใสเสมอไป และพวกเขาแทบไม่เคยมีลูกสามคนเลย จอร์จ ชาร์ลอตและหลุยฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นฤดูร้อนที่มืดมนสำหรับพวกเขา เป็นช่วงเวลาที่คู่รักหนุ่มสาวทั้งสองมาพบกันที่มหาวิทยาลัยเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก แอนดรูเลิกกันแล้วหรืออย่างน้อยก็ตัดสินใจหยุดพัก ในปีนั้นพวกเขาไปพักร้อนแยกกัน เคท มิดเดิลตันเดินทางไปฝรั่งเศสที่เมืองดอร์ดอนร่วมกับเพื่อนๆของเธอเช่นโอลิเวีย บลิสเดลและจินนี่ เฟรเซอร์ นี่คือที่ที่เธอจะได้ปล่อยใจไปกับความมั่นใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอที่ล้มเหลว จากนั้นในช่วงกลางของการพัก เธอเมาไวน์ขาวจนแทบลืมสติ เพื่อนคนหนึ่งของเธอเล่าในคอลัมน์ของงาน Vanity Fair เธอกำลังถกเถียงกันว่าจะส่งข้อความหรือโทรหาเขาหรือไม่ เธอบอกว่าเธอเศร้าแค่ไหนและคิดถึงวิลเลียมมากแค่ไหน แต่เธอไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีกเลยหลังจากนั้น เธอกล่าว ตามคำกล่าวของเคที่ นิโคลนี่เป็นการทดสอบร้ายแรงครั้งแรกที่เคทและวิลเลียมต้องทนทุกข์ทรมาน ในฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ขณะนั้นอายุ ยี่สิบสอง ปีน้องชายของแฮร์รี่รู้สึกอึดอัดจึงตัดสินใจไปเที่ยวพักผ่อนชายที่กรีซ ในหมู่เพื่อนๆของเธอมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อเปนลี่ซึ่งเคทมิดเดิลตันไม่ได้อยู่ในใจของเธอเธอรู้สึกว่าเขามีอิทธิพลไม่ดีต่อสามีในอนาคตของเธอ เพื่อนที่น่ารำคาญและความสงสัยเรื่องการนอกใจ งาน Vanity Fair เผยให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเมื่อตอนเป็นวัยรุ่น ผู้ชายเปนลี่ซื้อนิตยสารสำหรับผู้ใหญ่จากวิลเลียม ต่อมาค่ำคืนเมามายของพวกเขาที่ไฮเกรฟก็ทำให้เกิดการพูดคุยกันมากมาย ตามข่าวลือที่มีมาโดยตลอดคืนหนึ่งที่ เอช Club เกิดข้อผิดพลาดมากกว่าคืนอื่นเนื่องจากพวกเขาเอาไอศกรีมช็อกโกแลตคลุมแฟนสาวคนหนึ่งก่อนที่จะเลียเธอ งานเลี้ยงวันเกิดปีที่ ยี่สิบเอ็ด ของเจ้าชายวิลเลียมก็ทิ้งร่องรอยไว้เช่นกัน กับผู้ชายลูกชายคนโตของชาลส์ที่สามซึ่งเมาแล้วคงจะไปอาบน้ำเที่ยงคืน ดังนั้นเมื่อเธอรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเพนลี่จะอยู่ที่นั่นอีกครั้งเคทมิดเดิลตันก็คงเก็บข้าวของและไปหาครอบครัวของเธอที่เบิร์กเชียร์ หญิงสาวยังรู้สึกรำคาญมากกับการนอกใจของวิลเลียมที่อาจเกิดขึ้นได้ ตามคำบอกเล่าของผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์เคที่มีต่อความใกล้ชิดของลูกชายคนโตของไดอาน่ากับทายาทแอนนา สโลนและอิซาเบลล่าแอนสตรัทเทอร์กอฟคาวทอฟ สร้างความรำคาญให้กับเคทมิดเดิลตันเป็นพิเศษเช่นกัน มากจนเธอตัดสินใจหยุดพักและปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไปในคืนเมาเหล้าโชคดีที่พายุนี้อยู่ได้ไม่นานและทุกอย่างก็กลับสู่ภาวะปกติแล้ว